เออวันนี้มี แขก
I am independent
<laughs> วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะคุณกะทิ
สวัสดีค่ะ
เออ
ยังไงแม้อ้าววันนี้ฝาแฝดไม่มาเอ้ยวันนี้น้องสาวไม่มาเหรอเอ้ยเพื่อนสาวเออ
เฮีย น้องสาวไม่มาเพื่อนสาวไม่มาเพราะว่าเพื่อนสาวไปเซี่ยงไฮ้
ใครพี่นิวเหรอ
เอออีนิวไปเซี่ยงไฮ้
คือไปทำไมไปจีน
เป็นปักแก้มไง
มึงคิดว่าคนอย่างอีนิวไปเซี่ยงไฮ้ทำอะไรได้
ขายหี่ปะ
ว้า
ว่าเขาไม่ทำเขาทำไม่ได้
เออ
สวยขนาดนั้น
เขาทำอะไรได้
หนูว่าไปเล่นในเนี่ย
ไปเรียนต้มเส้น
ไปเรียนสูตรหม่าล่า
เออเรียนสูตรหมาล่าหรือไม่ก็ตัวเองไปเป็นหมาล่า
กูเกลียดการไปเรียนต้มเส้นนี้มันต้องไปเรียนถึงเซี่ยงไฮ้เลยเหรอ
เออ
นี่เราคุยไม่เคยคุยกับอีกะทิเป็นจริงเป็นจังเลยนะเพราะว่าอี
อ่าเดี๋ยวเล่าเรื่องชีวิตยังไง
กะทิ อีกะทิเขาชอบแบบอีกะทิเขาจะแบบว่า
มีเรื่องเล่าเหรอ
มีเขา
อย่าเอ่ยชื่อกู
เอ้ยชื่อกู
ใคร
อีนิว
พี่ดิว
อย่าเอ่ยชื่อกู
เอ่ยชื่อกู
ไม่เคยคุยกับอีกะทิเลยแบบเป็นจริงเป็นจังแบบเหมือนแบบประมาณเพราะว่าอีกะทินี่คือถือว่าเป็นคนที่เที่ยวรอบโลกมาแล้ว
เออ
ถูกพี่ฝน
เที่ยว
เที่ยวรอบโลกมาแล้วถูกไหมถ้าพู
อยากให้เราเรื่องอะไร
ดกันตามว่าประเทศไทยเอาประเทศไทยอันในประเทศไทยก่อนในประเทศไทยก่อนอีกะทิมึงเที่ยวมาเกือบประมาณกี่จังหวัดละอีเป้ยประมาณกี่จังหวัด
เออ
800 กว่า
โอ้โหไม่ครบอ่ะ
มึงประมาณกี่จังหวัด
มันมี73จังหวัดแล้วใช่ป่ะตอน
77
77
77
อีเป้ยใครสอน
โคตรโง่ละหายไป4จังหวัดอีสัตว์
พูดที่จังหวัดที่ไม่ไปดีกว่า
เออ
เออเอาจังหวัดที่ไม่ได้ไปดีกว่าเอา
แม่แม่
มึงมีอะไรมั้ง
อุ้ยแม่สอง
มา
ของฉัน
เออ
ฉันต้องบอกก่อนว่าฉันทำเธอเที่ยวไทย
ที่ไม่เคยไปดีกว่า
เออที่ไม่เคยไป
ฉันทำเธอเที่ยวไทยฉันก็จะเหลือแค่ประมาณ3จังหวัดไทยภาคใต้ที่ไม่ได้ไปเพราะออกไป
เออ ค่ะ
หรอ
ก่อน
โอ้โหแม่ไป 70 กว่าจังหวัด
หล่อนไปครบแล้วเหรอ
เกือบ
แล้วเหรอ
เที่ยวเยอะว่ะ
คือเหลืออีกประมาณแบบเคยทำอีที่เขาเป็นชาร์ตใช่ป่ะ
เออเออ
เออ
แล้วเหมือนอยู่เหลืออีกประมาณแค่8จังหวัดมั้งที่ไม่ได้ไป 7-8 จังหวัดนอกนั้นไปมาหมดแล้ว
โอ้โห โคตรเลิศ
อ่ะของมึงมี
โหเยอะเลยมหาสารคามทางใต้ก็ยังเที่ยวไม่ครบนะ
อืม
สตูลตรังอะไรก็ยังไม่เคย
สตูลเคยไป
แป๊บนึงนะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกัน
ตังไม่เคย
อีนิวเขาบอกว่าเมืองไทยร้อนไหมคะ
เออ
แป๊บนึงนะมึงไปเซี่ยงไฮ้หน้ามึงดูร้อนก็อยู่
เหือดเหรอหนาค่ายเครื่อง
อีดอกหิมะตกหน้าก็ยังดูร้อน
หนาค่ายเครื่องบ่ยาย
เยเนียวเหมือนเตาหม่าล่า
พี่นิวฉันอยากจะบอกนะนี่ที่อยู่ในไลน์นะเนี่ยที่ยังไม่อยู่ในไลน์ยังมีอีกเยอะเลย เสือกไม่มาเองเละเป็นขี้เลยมึงอ่ะ
เออ อ่ะมึงสตูลก็ไม่เคยไปหรอ
เออ
ไม่เคยไปหรอ
หนูเคยไปสตูล
ไม่เคย
สตูลไปไม่เคยหรอภาคใต้มึงไม่ได้ไปไหนมั่ง
ไม่เคย อุ้ยเกือบ
เยอะอะ
แม่เชื่อปะใต้สุดของหนูแค่หัวหินใต้ปะ
ใต้แต่
ใต้ประจวบ
เออ
กำลังเข้าใต้
สูงสุดแค่หัวหิน
เลยหรอ
รอ ภูเก็ตอ่ะ
อุ้ยไม่ใช่อันนั้นเออภูเก็ต
กลัวเจ็ตแลก
ภูเก็ตเคยไปไหม
ภูเก็ตเคยไปแล้วก็อะไรนะ
กลัวเจ็ตแลก
ก็แหล่งที่เที่ยวทั่ว
<laughs>
โหมาใต้สุดคือหัวหิน
กลัวฉันละ
ไม่อีกอาทิตย์อ่ะอีกอาทิตย์อ่ะ
หนูไม่เคยไปสามจังหวัดยะลาไม่เคยปัตตานีไม่เคย
ไม่เคย
อืม
นราธิวาสไม่
นราธิวาสกูเคยไปแล้ว
เหมือนเคยไปไม่แน่ใจ
เออเออ
ใช่แต่ว่าที่ไปบ่อยๆก็คืออีสาน
อ่า
ทำไมวะ
สารคามขอนแก่น
ขอนแก่น
นครพนมสกลนคร
เอออุ้ยนครพนมนี้ยังไม่เคยนะ
สนุกสวยนครพนมเป็นอย่างนี้คือมันจะเป็นแบบเขาใช้ชีวิตด้วยการแบบปั่นจักรยานข้างคลองแล้วตรงคลองฝั่งตรงข้ามเขาจะเป็น
หรอสวย เออ
เป็นโขง
ภูเขาเหมือน adventure เป็น
อุ้ย
หรอ
adventure เป็นแบบเหมือนอเวนเจอร์เลยเหมือนแบบตรงนั้นต้องมีฮีโร่อ่ะเหมือนไม่ก็มีกอซิลล่าตรงนั้นอ่ะ เออ
ตัวอย่างนั้นเลยเหรอ
แป๊บนึงนะ มึงไม่ได้เที่ยวคือปกติเวลาเราคนเรานึกถึงนครพนมมันก็จะไปไหว้พระธ
เออ
พญานาคเออพญานาคพระธาตุ
าตุไปไหว้พระธาตุไปไหว้พญานาค
ริมโขง
อีนี่คือเที่ยวแบบเชิง adventure
ใช่ใช่ใช่
คือคือมันสามารถข้ามเรือจากฝั่งเนี้ยไปลาวได้เลย
การท่องเที่ยวเชิง adventure เออรู้
อ๋อใช่
เออ
แล้วคือของมึงคือปั่นคือที่มึงแนะนำคือไปที่เขาเรียกว่าอะไร
ก็ริมโขงนั่นแหละแต่คือแบบ
คือปั่นจักรยานปั่นจักรยานไปเที่ยว
ดูภูเขาไงภูเขาแล้วมันคือไม่รู้ทำไมนครพนมถึงอากาศเย็นแบบตลอดเลย
เออเออเออ
เอออีพี่ฝนไปสุดไกลสุดบางปูค่ะพี่ริวบอก
ไปดูนกเหรอ
ไปดูนกนางนวล
แล้วมาดูอีนกขี้
ไม่ แหม
ไม่แล้วอีฝนก็คือนี่ให้กากหมูใหญ่เลย
ไม่แล้วคนที่ซื้อคนที่ขายกูคืออีนิวค่ะเพราะอีนิวขายกากหมูทอด
แล้วเอาหมูทอดไว้ที่หน้า
น้องโอมาติก
น้ำมันกระเด็น
น้ำมันกระเด็น
มันกระเด็น
น้ำมันกระเด
น้องโอมาติก
อ็ย่าว่าเพื่อนเพื่อนน้ำมัน
น
อุ๊ย
กระเด็น
อยู่ปะเนี่ย
อยู่
อยู่ปะเนี้ยคิดถึงแม่จัง
เออ อ่ะละ ไม่อ่ะแล้วก็คืออ่ะนครพนมไปมาแล้วของมึงมีเที่ยวอะไรแบบที่มันเลิศเลิศ
เลิศเลิศหนูไปเที่ยวหลาน
อ่
อ๋อเที่ยว
เที่ยว
าเจ้าหลัง
หลาดสุ
เออเที่ยวหลาน
เคยไป
ราษฎร์
คือแต่ว่า
สุราษฎร์
ต้องทำใจหน่อยนะ มันไม่มีเน็ต
อ๋อใช่
เออใช่หายไป
มัน
ใช่แต่
เลย
ไม่มีเน็ตเลยมันคือ
สวย
มึงไปปะ
หายอ่ะแม่เข้าใจปะ
ไปเคยไปมาแล้ว
ไปเออ
ถ้าเรือพาเราไปปล่อยตรงไหนคือตายนะ
ก็ social detox ไป
ใช่
เออ
ฮะ
เออใช่ใช่ใช่
เป็นแบบว่าไม่ต้อง
มันก็หายไป
social
ถ่าย
เลย
detox
เออ
เออแต่มันหายไปเลยจริง
อืม
แต่คือสวยจริงนะแต่หนูไป
แต่สวยจริง
ตอนที่ฝนจะตกเออเป็นอย่างนี้
ทำไมวะ
คืออีเขื่อนเนี่ยเขาไปจุนตีเลยก็ไม่รู้นะไปปุ๊บถึงมันฝนชอบตกคือเราขับไปประมาณบ่ายสองปุ๊บ
ฝนตก อืม
เออ
อืม
อยู่1 ชั่วโมงกำลังขับมาฝนมาละ
เออ
ใช่
เออ
เราไล่มาเปลี่ยนไปรีบๆขับรีบขับแล้วคลื่นปกติมันจะนิ่งเพราะว่าเป็นเขื่อน
เออ เออ
อันนี้มาอย่างนี้เลย
เออ
บุ้ม
มาบุ้มบุ้มบุ้ม
บุ้ม
แล้วเรือเรายิ่งเป็นเรือยาวๆ
เออ
เออ
ยาวๆอ่ะ
เออ
แล้วฝนไล่หลังไล่หลังอุ้ยพี่เบรกหลังแล้วอ่ะเดี๋ยวเขาเร่งให้ฝน
<laughs> พี่เปียกหลัง
พี่เบรกหลังแล้วเร่งให้จนสุดแล้วไปกี่ครั้งก็ฝนตก
เออเออ
เหมือนเป็น
เออที่ไหนที่ไหนมึงแบบประทับใจสุด
จังหวัด ที่ไหนถ้าเรื่องเรนยูก็คือเชียงใหม่
ที่แบบที่ อ๋อเชียงใหม่ที่สุด
คือถ้าเรื่องอันเนี้ย
เฮ้ยแต่กูไม่เคยฟังเรื่องผีจากมึงเลยอ่ะมันมีปะวะ
หนู ไม่ค่อยเจอผีไงก็ถึงบอกหนูไม่ค่อยกลัวแต่มีครั้งหนึ่งหนูไปสุราษฎร์เนี่ยแหละไปเขื่อนเชี่ยวหลานมาเลยกลับมา
หรอ
เออ
อุ้ย
กูกูเหรอกูกูปะ
คือไม่รู้ว่ากูหรือหมา
<laughs>
กูหรือหมา
เออไม่รู้ว่ากูหรือหมาแล้วหนูว่า
เออ
เพราะ
หนูกลัวจนกระทั่งหนูเปิดโทรศัพท์แล้วไลฟ์เลยถ้ามึงเห็นนะมึงเห็นพร้อมกูอุ้ยหนูว่าอะไรไลฟ์
เห็นด้วยกัน
เออเห็นด้วยกันเห็น
เออเห็นไปด้วยกัน
กึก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 จนแบบหนูนอนกันสามคนคนอื่นก็ไม่ตื่น
คืออะไรอ่ะมันคือ
คือมันเสียงมันดังแบบดังเงี้ยแบบ
กึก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 
ด้วยความที่ข้างเขื่อนอ่ะมันเป็นแบบเป็นรีสอร์ทที่เงียบมากแล้วอีกคนอะไรก็ปั่นหนูบอกที่นี่แหละค่ะมีแน่
เออเออ
ปั่นปั่นบอกงั้นมึงเจอถ้ากูเจอมึงต้องเจอพยายามมาหันมาเนี่ย
เออ
พยายามพี่จะเปิดม่านนะคะหนูว่าเปิด
อืม
ไม่มีหมา ขโมยขนมกีลืมเก็บขนม
เสียงคักคักเหรอคักคักเหรอ
เหี้ย กึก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 ทั้งคืน
ไม่กู
ไม่กูหมา
ไม่กูหมาไม่กูนะหมาเออโอเคเสี่ยวพี่หนุ่มเออ
พี่หนุ่มเสี่ยวมากมาดีมาดีมายืนดี
เออพี่หนุ่มเสี่ยวมาก
เป็นเกย์ไงเป็นเกย์วันนี้เป็น
เลย
เออ
เอาพี่
เกย์
อีหนุ่มมึงเสียวแล้วมีแต่
หนุ่มมานะพี่หนุ่มมานั่ง
อ่ะแม่พี่เปิ้ลนั่งนั่นแหละ
นี่
คนบอก
หนูนั่งนี่
นั่งนี่นั่งนี่
เสี่ยวมีแต่คนบอกเสี่ยวอีหนุ่มละมีแต่คนบอกเสี่ยวอีหนุ่มละ
หนูนั่งนี่
เออ
เออ
เป็นเกย์ไงเป็นเกย์วันนี้เป็นเกย์
อีหนุ่มเสี่ยวละอีเสี่ยว
เกกึง
เออเป็นเกย์กึ่ง
เสี่ยวละเสี่ยวละ ถ้าพูดถึงจะแบบมีจังหวัดไหนที่มึงยังไม่เคยไปนะถ้าภาคใต้อ่ะโอ๊ย
ได้
อีนี่มาดู
ใคร
ชื่ออะไรอ่ะ
ใคร อ่าละหนา
ละหนา
แล้วไม่ใช่ละหนา
ไม่ใช่ละหนาชื่ออะไร
พี่จอมคาเลนพี่
ไม่ใช่ใครอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
อีโน่โน
ไม่ใช่ชื่อเต็ม
จูดี้
จูดี้จูดี้
อูโน อูโนลาเออก็บอกอยู่อูโน
โอโน โอโน
จูโน่วะสัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูก็อะไม่ใช่แล้วใครวะอีนี่ก็ไม่ใช่อีนั่นก็ไม่ใช่
เจ้าเป็นเกย์บ่ยายเป็นเกย์ค่ะ
พูดชื่ออีนี่ก็ไม่ใช่อีนั่นก็ไม่ใช่
ไอ้เสือ ไม่แล้วยูโน่
ก็ใครวะ
ไม่ใช่หมดเลย
แล้วใครล่ะ
ไม่ใช่หนาปะเออไม่ใช่หนา
แล้วเป็นกูกูเศร้าเหมือนกันนะ
อืม
กูไม่ดังเลยเหรอ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เขาบอกว่าเขาเสียวเฮียกะทิครับ
ใคร
อุ้ย
ไม่รู้
อีอียูโน่บอกว่าชื่ออีโมบอกชื่อจูดี้
ดูดิดูดิ
เขาบอกกูชื่อจูโน่ ผิดไปหมด
ไม่นะมันพี่จองคาเลนมาไม่ก็จูดี้เลย
ไอ้เหี้ยผิดไปหมดไอ้สัส ผิดไปหมดไอ้อย่างงี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรื่องภูมิศาสตร์ประเทศไทยนี่ก็ต้องตอบได้ถูกไหม
ไม่เชิงแต่ว่าก็ได้อยู่ระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
ก็ได้อยู่อ่ะก็ไปเที่ยวล่าสุดมาไปเที่ยวไหนนะครับพี่กะทิ
ไปขอนแก่นมา
เออ เออ
งาน
เออ
งานเฉียงเหนือเฟส
เออ
เอ้ย
คืออยากจะบอกไปคนเดียว
อืม
เออ
คือเจอแฟนคลับอ่ะไม่กล้าพูดแฟนคลับหรอกอายปากนิดนึงเพราะว่าคนที่ติดตามเราอยู่
เออ
กล้าพูดอีดอกมีแฟนคลับ น่าเกลียด
ตบปากสามทีเฮีย
เจอคน ที่ติดตามเราก็เดินตามมาเขาพูดอย่างเงี้ย
เออ
กาที่ยากะทัวร์คอนเสิร์ต
หรอ
หน้าคือแบบมันน่าถ่ายมากแต่คือตอนนั้นหนูเมาจนแบบเอแล้วอะแบบกาที่ยากเป็นคนเป็นร้อยอะตรงนั้นอะ
เรารู้สึกเหมือนอยู่ในแบบ
เบียงเซ่ดูก็เบเบ้อยู่นั่นอะ
เบเบ้
เอาอีกลูกเอาอีกอย่างนี้เลยโชว์เลยสนุกมาก
เออเลิศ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 
แต่ประเทศที่ไปล่าสุดก็คือ เมียนอ๋อเอาก่อนล่าสุดเมียนมา
เออเป็นยังไง
อุ้ยเขาบอกเอาตรงๆนะเขา ข่าวลือไม่ใช่ข่าวลือแต่ข่าวเขาพูดมาเลยทุกคนว่าเข้านี่จริงปะ
ว่า
จริง
จริงเห
โหล
ใหญ่มากใหญ่จริงแต่คือหนูบอกกันนะ
รอ
หลายคนพูดนะเว้ยนะคือหลายต้องบอกก่อนว่าหลายคนพูดเราก็ไม่เคยไปด้วยไง
จริงไหมเนี่ย คือถอดสโลงมาแล้วคือเป็นไง
เขาไม่ได้ใส่สโลงทุกคน
ตางานปะ
อ๋อ
คือประเทศเขาก็ไม่ได้ว่ารวยรวยรวยมากเขามา เขาก็ใส่กางเกงได้อ่ะ
ไม่ปกติตอนที่กูไปมันคือทุกคนใส่สโลงอะ
เออ
ที่
เออ
เออ
หนูเจอเขาก็ไม่ได้ใส่สโลงเขาใส่กางเกงคือ
เออ เออ เออ
อ่ะนัดเด็ก19เออเรียน
เออ
เออเออ
college มาเขาบอกว่าเดี๋ยวผมไปหาเพราะว่าเขาว่าอยู่ใกล้ๆคุยภาษาอังกฤษเนาะ
เออ
แล้วก็เออโอเคโอเคเดี๋ยวถึงแล้วแล้วเราอะด้วยความที่เรายังไม่ได้อาบน้ำแล้วก็รีบอาบน้ำลงมาแล้วผู้ชาย
เออ เออ
เจอหน้าเออก็โอเคแต่เจอหน้าไกลๆอย่างงี้นะโอเคนะแต่พอใกล้ๆปุ๊บ
เออ มาได้เหรอเหม็นเหม็นอะไร
เหม็นอะไร แค่วเหรอ
แก้วเหรอ อะ
เช็คเมลบอก
ทั้งตัว
มี
เหมือนเสื้อเอาเสื้อนะเสื้อผ้านะ
เออ
หยุมหยุมหยุมในน้ำแล้วยัดไปในหี
เออ
เห็นใช่ไหมดึงออกจากเสื้อ
อบแห้งอบแห้ง
แล้ว ก็ใส่ ออกมาจากบ้าน
หรอ
จริงเหรอ
เหม็นมาก เหม็นแบบ
ฟังด้วยนะคือปากอ่ะ
ปากปกติคือคนบอกก่อนว่าคนพม่าฟันสวย
เออ
อย่างหนึ่งคือฟันสวย
บ้าเขาเคี้ยวมาก
คนเคี้ยวมากคนเคี้ยวมากคนไม่เคี้ยวก็คือไม่เคี้ยวแต่
เออเออ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ฟันเขาว่าสวยแบบสวยเลย
เออเออฟันขาวฟันสวย
หนูไป คนพนักงานก็สวยหนูก็เออก็งงอยู่
เออ เออ
อาจจะมีแบบไอ้นี่อยู่
แต่เสื้อมันคืออัพซี่หรือตัวมันอัพ
มัน
เออ มันตอบยาก
มันอย่างเงี้ย
บาเลียมีบาเลีย
คือเคยเออเคยเคยเคย
มีบาเลีย
เคยเคยดู
นึกออกปะมันเหมือนโฆษณาแบบว่ากลิ่นอาบอะแล้วมันจะเป็นควันเขียวๆ
เออ
เออ
แล้ว
เอ
เออ
อ่าอ่า
อะไร
อ
อ่า
อย่างเงี้ย
อย่างนั้นมาเลยแล้วหนู
เออเออ
ไออุ่นก็เรียกไออุ่น
ไออุ่น
เออ
ไออุ่น
อุ่นไอรักอุ่น
ไออุ่นไออุ่น
อะไรนะ
ไอรักอุ่นไอรักไออุ่นไอ
ไออุ่นไออุ่นไออุ่น
เดินเข้ามาใน
อุ่น
เออ
ลิฟต์ดูปุ๊บก็
เออ
โอเคเอาไงดี
คือแบบมันแบบ
มันแบบ ว้าว
เออ
มันเหม็นมาก
เออ
จะต่อเข้าห้องใช่ปะ
เออ
แล้วห้องเป็นเฮี้ยสุดๆห้องเป็นพรมพรมหมดเลยถ้ามันถอดอะไรมามันก็ต้องติดดิก็เลยทุกอย่างเธอไม่ต้องถอดเดิน
มา ปิดนี่เออ
อืม
เข้าไปเลยเข้าไปในห้องน้ำ
คือหมายถึงว่าเดินไปทางรองเท้า
เออถ้าถอดมาตีนมามันก็ต้องโดนพรมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออเออ
เออเออมันก็จะติดไป
รองเท้ามันยังแบบไอ้นี่เออก็เลยเดินเข้าห้องน้ำเธอล้างเท้าอะไรกันนะเออ
มันเออเออ เออ
อืม
แล้วก็แอบคุยกับน้องน่ารักน้องหล่อ
เออ แล้วมึงให้มันถอดเสื้อตอนไหนอะ
ก็เจไม่กล้าพูดก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะเอายังไงกันต่อดีต่อเดี๋ยวบอกไปนั่งโซฟานะห้ามห้ามห้ามอยู่บนเตียง
เออ
เออเดี๋ยวมันเดี๋ยว
เลยนะ
ติด
เกมเตดเกมเตด
หนูบอกมันว่าเธอไปอาบน้ำก่อนไหมบอกมันก็บอกไม่เป็นไรเธออาบเลยเพราะเราอาบจาก
บ้านมาแล้ว
college
นี่ขนาดอาบแล้ว
เออ
ที่อาบจาก college มาแล้วดูก็ถามว่า
ใจอะไรอ่ะ
วันไหนตอนไหนถอดตอนไหนบอกอาบก่อนมาเพราะ
<laughs> เออ
ว่าเรียนเสร็จก็อาบมาเลย
เออ
มึงเรียนที่ไหนถามว่าเรียนที่ไหน
เออ ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะแบบติดแบบแถวไหนเออมันอาบน้ำน้ำอะไรที่มันอาบเออ
เออ เออ บอกอาบได้เลยเพราะนี่เพิ่งอาบแล้วลงไปรับไม่เป็นไรเธออาบก่อนเลย มึงอาบตอนไหนแบบว่า
มึงไม่ชวนอาบด้วยกันน่ะ
บอกว่าเรียนมาวันไหนนะแบบนี้ภาษาอังกฤษ
เออ
เออ
what day you
เออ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 
study บอกไปเอาถ้าเธอไม่โอเคเดี๋ยวฉันไปอาบให้ก็ได้บอกถูกไป
เออไปไป
go yes go
โกเออ
Yes go
อาบน้ำบอกทุกอย่างเสื้อผ้ามันก็ถอดวางไว้ที่พื้นปึ้งปึ้งปึ้ง
เออ
หนูเอาเสื้อผ้ามันทุกอย่างไว้หน้าห้องแล้วปิดประตู อย่ารองเท้า
คือให้กินมันอยู่นู่น
เออให้กลิ่นนอกแล้วตัวมันก็อาบเออดีหนูเอาสบู่จากไทยไป
เออ
เออ
ก็อาบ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 
เออ
อาบก็หอมละ
เออ
หอมแล้วก็โซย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 วันนั้นไปกับอีเมย่า
เออ
อีเมย่าก็อยู่ข้างล่าง
เออ
เออ
บอกแม่เสร็จอย่างเจ๊หนูรออยู่แล้วมันก็เลยเดินแล้วมันก็เดินหนูไม่ได้ตอบแล้วเดินขึ้นมา
เออ เออ
พี่กะทิเอาเสื้อผ้าใครไปหน้าห้องบอกเออมันเหม็นมากมันก็ได้กลิ่น
อ่า
เออ
นะอีแม่บอกได้กลิ่นแม่บอกรอแป๊บเดี๋ยวลูกเดี๋ยวจะเสร็จละ ก็ทำภารกิจเสร็จเปิดมาอีเมย่ายืนอย่างเงี้ยหน้าห้องหนูเดี๋ยวรอแป๊บแป๊บเดี๋ยวให้ผู้ชายเสร็จเสื้อผ้าก่อน
เออ
ด้วยความที่เมย่าเขาเป็นดาราที่ดังที่
นู่น
ที่นู่นมาก
นู่น
เออที่นู่นมากเพราะเขาเพิ่งไปเปิดตัวหนังนี่เออเปิดตัวหนังอ่ะ
เออ อีเมย่าดังมากดังมากเออดังมาก
คือเอางี้ก่อนบ้านเขานะจะเป็นแบบ
ค่ะ
สมมติว่าพี่เล่นหนึ่งเรื่องเรื่องเนี้ยฉายเรื่องเดียวในประเทศ
เออ ประเทศเออ
เลยเหรอ
ใช่เท่ากับว่าพี่เล่นเรื่องนี้ใช่ไหมพี่จะดังมากๆเพราะโปสเตอร์มีแต่หน้าพี่ทั้ง
ค่ะ
ใช่เออ
ประเทศ
อืม
เออ
บิลบงบิลบอร์ด
อีเมย่าก็เลยดังมากๆจนอีคนที่เอามาเยอะรู้จักขอถ่ายรูปเมย่า
อ
จะไปขอถ่ายรูปมึง
ืม
ไม่ เขาไม่รู้จักหนู
อ่า
เออ
แล้วก็ถึงบอกว่าเออ
ประสบแก้ว
มัน
แต่ถ้าเราไปคอนเสิร์ตกาทิยากาทิยา
ทียา กาทียา กาทียาเขาถามบอกว่าสบู่อะไรที่ให้น้องอาบ
กาทียา
เบนเน็ต
อันนี้คือใคร
เออ
อ๋อ
เป็นเด็กครับ
อะไรดีผมก็ว่าดี
แล้วบองเขาเลิศปะ
เสียดี
อะไรนะ
บองเลิศปะ
บองเลิศถ่ายไปด้วยเดี๋ยวให้ดูตอนหลัง
เลยเหรอ 19เหรอ
เออ ใหญ่มาก
เหรอ
เออแล้วหนูก็ถ่ายตอนบอกว่าถ่ายอันนี้ใช่ไหม Kiss me
อ้าย
แล้วก็หอมแก้ม
เราต้องยั่วก่อน
เออแต่ด้วยความที่
อีกะทิเลิศนะ
เออ
อีเลิศอีเลิศ
อีกะทิเลิศเนาะอีกะทิ
จริง
first impression มัน
ทำ อีกะทิทำถึงเนาะ
เหม็นเกิน
มันอัพปูจองไปแล้วตั้งแต่
อีกะทิทำถึงเนาะ
ไม่มันก็ต้องบอกว่ากะทิยา
แรกอะเนาะ
VIP
จริง
อืม
ไม่ใช่ MVP
เออ
ไม่อะแต่ว่ากูอะอยากรู้ว่าการที่มึงไปเที่ยวกับอีตูนอะอีตูนพูดภาษาอังกฤษแบบ
เออกะทิยา MVP
native เลยป่ะ
เออ มาชง
เอามาเล่าสิ
มาชงมาชงตรงกลาง
เขาก็พูดฉ่ำแต่คือ บางทีก็พูดผิดพูดถูกอะแล้วชอบว่าเอาตัวเองพูดผิดลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ด่า
เออ
เออ
อ่าเอาเหรออ่ะอยากรู้ว่าอีตูนเขาไม่มีศัพท์อะไรที่เวลาแบบว่าไปเที่ยวแบบทะเลด้วยกันเขาเป็นยังไง
พี่หนุ่มนั่งไม่นั่งเลย
เขาเหมือนตะภาพน้ำอยู่
มึงมานั่ง
นั่งกลาง
นะเวลาเขาแก้ผ้า
ทำไมอ่ะ
ใคร
ปีตูนอะ
ลองทำจริง
หรอเหมือนตะภาพ
เหมือนตะภาพ เหมือนตะภาพตากแดด
คือสภาพก็เฮี้ยอยู่แล้วแต่ตากแดดด้วย
เวลาเขาเมาเขาชอบพูดภาษาอังกฤษไปอีเป้ย
เออเขาภาษาอังกฤษ
ใช่เขาชอบ
yes
คือวันนั้น
อ่ะมึงเล่าสิ
เขามีเด็กเขามาไปแถวทองหล่อนี่แหละก็มีพี่ใหม่
เออ เออ
มีใหม่ Power Puff มีฉัน
เออ เออ เออ
ยายมิกอีหมวย
เออ เออ
แล้วก็เขาเด็กสองคนอู้มันหัวเราะเกือบตาย
เออ เออ
ขำมากเขาก็จะเป็นดังแบบว่าอ๋อเขาเพิ่งไปอยู่กับแก๊งยีมิล่ามา
เออ
เออ
แล้วเขาจะติดแล้วพวกนั้นเขา
เออ
you
เป็น
อยู่
ยู
ไอ
ไอ
เออ
เออ
อย่างนั้นไออย่างงี้และอีหมวยอ่ะชอบไปทำตามชอบไปตามใจมันอ่ะ
ไออย่างนี้
Hi sis oh I miss you so much อีหมวยก็ประดักประเดือเวลาพูด
เออ เออเออ
กูก็ขำมันก็ขำแล้วเข้าใจว่าเป็น
เออ
feel แบบโอเค
อุ้ยให้ซิเออ
เออกูก็พยายามพอผ่านไปก็ไม่อะไรก็
เออ
จีบชนอะไรกันไปอีนี่ก็พูดภาษาอังกฤษไม่หยุดกูก็เลยบอกว่าอีตูนมึงเลิกพูดดิ
เออ เออ
อะไรอย่างอีเป้ยแล้วก็ฟันนั้นฟันกูเลยบอกว่าหน้ามันเหมือนตะโขง
เออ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 
<laughs> อีตูนมึงเลิกดีหน้าเหมือนตะโขงแล้วอีดอก อะไร What does this mean?
เออ
What does this mean? ตะโขงอะอีดอกพันเดียวกับจระเข้แต่ปากยาวๆอ่ะก็เปิดรูให้มันดูเปิดรูเสร็จกรี๊ดอ้ายกลัว
ทีเลยวะ
It's so scared เลยแล้วก็บอกว่ากลัวกลัวทุกคนก็เบือนหน้าละทุกคนอีนี่ก็อย่างเงี้ย อีนี่ใหม่ก็ขำเบือนหน้าเสร็จกูว่าแล้วเรา
สกาย
I'm so scared แล้วก็พูดรับบทสนทนามันก็ยาวไปยาวไปแต่หนูก็ยังย้ำตะโขงตะโขงอยู่อีนี่ก็กรี๊ดทุกครั้งที่เป็นตะโขง
เออ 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 เออเออ
แล้วเสร็จอย่าพูด
แกกลัวจระเข้เหรอ
เออ
ไม่ใช่ใต้หน้ามันอะเหมือนตะโข
ตะเคียวตะโขง
ง
อ๋อ
เสร็จแล้วคราวนี้
เออ
<laughs> ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวกูจะพูดอีกนะอีตัวก็เลยบอกว่าอย่าพูดคำนั้นนะพี่เป้ย
เออ
คำอะไรเทโรคริสอะไรวะภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
เออ
ก็ไม่ได้ทักอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอีตูนเทโรคริสอะไรวะ
เอออะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
พูดดีๆ ที่เราคุยคือไม่อยากให้คุยพูดคำว่าตะโขงออกมา
เออ
อ๋อแต่ว่าเป็นพูดสำเนียงมันพูดคำว่า
เทโรคริส
ชิโรคุริ
บอกตูนอย่าติดแกะอย่าติดสำเนียงเกินนะเดี๋ยวเป็นนิสัยอีดอกบ้านอยู่สลกบากชื่อกาลินอ่องชุ่ม ไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่
เขา
คาเรนอองชอม
คาเรนเอา
เออ
อ๋อชอบ
ชม
I'm Karen อองชอม กูแบบเออ
ไม่ใช่กะลิน
กูขำเกือบตายอีดอกแล้วเมาด้วยตอนนั้นอะ
เออ
แล้ว
เมากาจิโกะ
แล้วเขาชีก็บอกเลยชีแบบเออแบบเวลาไปถ่ายรูปชอบแบบเหมือนอยู่นิวยอร์กอะไรเงี้ย
เออ เออก็ไม่แบบ
นิวยอร์ก
อ่
สไตล์แบบว่า
เอ
สไตล์
อ
สไตล์เหมือน
สไตล์
า
แบบว่าถ้าคนไม่รู้จะคิดว่าอีมันต้องเรียนมาโรงเรียนแบบอินเตอร์แบบมีเพื่อนที่เป็นแบบเฮ้ยเฮ้ยแบบอีชออีชอ high school
เออ เออ high school เออ
เออ
girl อะไรอย่างเงี้ย yeah you know อะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาชอบถ่ายรูปนิวยอร์ก
เออ เออ
แล้วถ่ายทุกที่แบบให้ดูเป็นนิวยอร์กอะไรเงี้ย
เออ
นิวยอร์ก
ถ้านี่ไปที่หิมะนะดูแพ้เพราะว่านี่เป็นสไตล์แบบแฟชั่น
ขึ้นเ
เออ
เออ
ออ
แล้วเจนัทวันนั้นเจนัทช็อต มึงถ้ามึงถ่ายรูปตรงเนี้ยเหมือนอะไร
เอาน้ำจิ้มไหมลูก
ไม่ค่ะ
อยู่แคนาดาเอ
อ๋อ
อไม่เขาจะถามมึงเคยไปสักที่ยัง มึงเคยไปสักที่ยังนิวยอร์กแคนาดา อืมโขดหินเนี้ย
กูจะบ้า
ถ่ายแล้วอยู่เหมือนอังอุ้ยวิวนี้เหมือนอังกฤษเลยอ่ะ
เออ
เออ
ถ้าคำถามคือ
โอ้มึงเคยไปสักที่ยัง
เออ ชอบมาก
เออเออเออแล้วเวลาเขาคุยกับแม่เขาคุยภาษาอังกฤษป่ะ
มาเขาจะนาต้อ
นาต้อเออ
นาต้อเธอฉัน
เธอชา
เฮมัมป่ะเฮมัมป่ะ
ไม่มีนะ
ไม่มีเฮหมา เฮเวสบูไอ้โย
แม่บู
ไอ้ Westwood Westwood come
อ๋อ
เวสบู
here come here come here please เออ
come here for mommy
เหรอ
เออ
เออไม่มา mommy mommy mommy
เออใช่เขา
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
อีเนี่ยพูดจะ
จะอย่างนี้
เป็นเหี้ยอะไร
อ่า
แล้วก็เวลาเขาคุยกับไอชอเคยเห็นเวลาเขาคุยกับไอชอว่า
เออ
ยังเขายังไง
เขาจะเป็นเขาจะเป็นแบบ
เขา speed เลย
เขาจะเปลี่ยนเขายังไงเกียร์ชอเขายังไง
เอาสับปะรด
Hey you're in space อย่างงี้ใช่ไหม
เออ
เออ
เยตูนก็ใส่ไปเลย
เออ
อยู่จะพูดกับไอ้อย่างงี้ไม่ใช่นะ
เออ
เออสำเนียงเราไปดูคลิปล่าสุดเดี๋ยวร้องเพลงอะไรฟ้าหลับพอไม่ใช่กระดาษที่บทใช้ ร้องอย่างนี้
หรอ
ร้องอย่างนี้ไม่ใช่กระดาษที่บทใช้ ไป อย่างนี้
หรอ
ลิ้นแข็งลิ้นแข็งสไตล์ฝรั่งเลย
เออ เออ
แล้วของมึงเจออะไรอีกที่มันสลกบากแล้วมันเป็นอ่ะ
โถหลายเรื่องหลายอีกันทีเนาะเขาจะติดดัดจริตจะติดเด็กลูกครึ่งอเมริก
เออเขาจะ
เออแล้ว
าเขาจะเป็นอย่างนี้
สรุปเขาได้ไปเรียนที่ไหน
ก็สลกบากก็จบประถมก็เรียนที่ราชมงคลตรงพระนครนี้ตรงนี้ดุสิตนี่ แถวตรงนี้
แล้วมันไปจำมาจากไหนวะ
ไทยสกูลก็ดูสื่อเยอะ
เออ
ดูสื่อ
อันนี้
เหมือนนิวยอร์ก
อันนี้เรา อันนี้เราสามารถที่เราจะด่าแบบสื่อได้เลยเต็มๆว่าอันนี้คือพฤติกรรมเลียนแบบป่ะ
นิวยอร์ก
มึงตลกมากคลิป
เพื่อเป็นแบบ digital footprint
ตรงเขาเอาจริงๆป้าก่อนจะมีนิโคเด็กฝึกงานอ่ะถ้าอีตูนอ่ะมันทำอันนั้นน่ะลงอ่ะอีดอกโอ้โหสนุกนะ
ใช่ ใช
จ่ริง
พี่ตูนทำถึง
อืม
คือเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแบบเฮ้ยแบบ
เฮ้ย
ดูหนังเยอะดูหนังเยอะ
ดูอย่าง
contrast มัน
เออ
เยอะ
contrast ไปหมดมันตลก
มันเลอะ
contrast ไปหมดเลย
เพราะด้วยรูปร่างหน้าตา ก็ไม่
มัน contrast ไปหมดเลยอ่ะ
ก็ไม่น่าจะมาบอกว่าจะกินอะไรอ่ะ
เออ
เออ
ขอโกโก้เมื่อกี้เขาบอกขอโกโก้กูถามว่าหวานฮะ 50%
เออ
เออ
ต้องเป็นเขาเนาะ
เออ ต้องเขาคน
ต้องเขา
มันต้องเขา
อื่นทำไม่ได
ต้องเขาคนอื่นไม่ได้
้
มันต้องเขานะมันต้องเขา
เท่านั้นเลยนะ
เท่านั้นเลยจริงๆแล้วอีกทีทั้งแก๊งสนิทกับใครสุดในฮิวหวีอ่ะ
พี่ตูน
ก็คนเดียวเนาะ
ใช่ถ้าสนิทจริงๆแบบคุยไปเที่ยวเลยจะเป็นพี่ตูนอะไรเงี้ย
แม่ของไออีตูนอ่ะก็เดินก็เดินอยู่เขาสารรถจะชนอีตูนอีกะทิเอามือไปทุบรถอ่ะ
เออ
เออดูแล้วดูแล้ว
โอ้เห็นอยู่เห็นคลิปนี้เห็นคลิปนี้เออ
เออเออ
เออแต่อีกะทิเลิกคบอีเอ้ยอีตูนเลิกคบอีกะทิ
พี่ตูน
เพราะหมอ
ได้เพราะหมอดูบอก
พอหมอดูเราติดตามนะคะเรา
เออ
เออรอติดตาม
ติดตามเออโต
เออ
รอติดตามบูลลี่ขั้นสุดบอกไม่ได้บูลลี่
ว่าเธอเราติดตาม
ไม่บูลลี่ไม่บูลลี่เพื่อนเรากันเอง
เพื่อนเรากันเองอ่ะเพื่อนเรากันเองไม่เป็นไร
เพื่อนกันคุยกัน
เพื่อเรากันเอง
ไม่เราเคยเห็นอีเอิร์กเวลามันโมโหกูอะกูมีความ
เพื่อนกันคุยกัน
อืม
รู้สึกว่าอีเอิร์กเคยโมโหที่มันโมโหสุดๆในแล้วเป็นคลิปที่มันเป็นแบบ digital footprint คือที่มันโมโหเรื่องกินอะอันนั้นอะกูว่าอันนั้นอะจริง
อันนั้น make
อะเหรอ
ใช่อันนั้นเล่นกันมา
ฉันจะกินอะนะ
ใช่อันนั้นคือบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวพี่เอิร์ธเดี๋ยวนี่นะทำไว้มันไม่ได้เป็นการใส่อารมณ์คือมันเป็น
อ๋อ
make ขึ้นมาแล้วหลังกล้องก็มาดูฟุตกัน
อ่
ใช
แล้
า
่
วนางเคยโมโหอะไรจริงจังไหมเอออะ
จริงเออ
คือนางโมโหแต่นางเป็นคนไม่โวยวายอ่ะนางก็แบบ
เป็นจื้อ
เอออะไรอย่างเงี้ยเป็นเงียบไปใช่
เป็นเงียบไปเป็นเดินหนี
แล้วก็ไอตูนมันเคยด่ากัน
หรอ
แต่ถ้าเคยด่ากันแต่ไม่เคยไม่ถึงกับโมโหเป็นการแบบมึงมากูมา
กัดไปเออเออเออเข้าใจ
ก็มึงป่าหีนี่มึงก็ต้องโดนอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยเออจะ
เอ
เอ
เป็นอย่างนี้
อแต่เยอะเขาไม่นี่เขาไม่หยาบไม่คาย
อ เออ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 
ใช่ไม่อยากไม่คาย
แล้วฝนเคยโมโหไหม
โมโหใคร
โมโหหลายหลายๆอย่างเคย
ไม่
บ่อยมากควาย
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
แต่เมื่อก่อนก็เที่ยวสุดนะเออนะ เขาโดนน้ำโดนเนิมได้นะ
เดี๋ยวนี้
ขี้เกียจไงขี้เกียจเต้นคือเมื่อก่อนชี
ดูแอร์
ยืนเต้น เชียงใหม่ฉ่ำพอวันเกิดปีนี้นั่ง
ใคร
เมาแล้วสนุกแต่นั่งดูคนอื่นเขาตลก
ไม่กลัวมันเหนื่อย
เหนื่อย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 
ไม่อันนี้มันยังร่างยังไม่ระเบิดเถิดเทิงเออ
ไม่เข้าอย่างนี้แต่เขาสนุกเขาสนุก
ร่างมันยังไม่ได้แบบ
เจ๊หม่ำเออยังไม่เจ๊ตุ้มเออ
ยังไม่ได้ไปเป็นเท่านี้เข้าใจ feel ไหม
เออยังไม่เจ๊ตุ้ม
นี่แล้วขอเมาก่อนแล้วตอนนี้ก็คืออีอะไรนะมันโด่งดังไปแล้วช่อง7แล้วอะ
เยแคร์
เยแคร์เขาเปลี่ยนไปกับเพื่อนไหมมีเมาหลังกล้องไหม
ไม่เปลี่ยน
แต่
เพราะว่าเหมือนเดิมก็เฮี้ยอยู่แล้วไงก็เลยไม่เปลี่ยน เข้าใจปะ
เจอ
เอออุ้ยเดี๋ยวนี้ต้องกินน้ำอุ่นเอแคร์
อ๋อเหรอเป็นน้ำแบบ
เออ
เซฟคอ
อุณหภูมิห้องไม่ได้
โอ
บ่เซฟคอบ่
เหรอ้เพราะ
ไม่ได้เลยแอร์ต้อง21
ว่า
นี่จะเจอมาแล้วไปถ่ายมาด้วยกันแอร์
หรอ
เออมีอะไรบ้าง
21
condition ของเอแคร์มีอะไรบ้างตอนเนี้ยที่เป็นความเป็นดารา
มาถึงปุ๊บต้องมีน้ำสองอย่าง
มีน้ำอะไรบ้าง
เออ
ต้องมีน้ำชงกับนมอ่ะอะไรก็ได้ที่ชงกับนมหวานๆ
หนึ่งอัน
กับน้ำเปล่า
น้ำเปล่าแต่น้ำเปล่าต้องเป็นอุณหภูมิห้องได้ไหม
น้ำอุณหภูมิพอไม่ได้ต้อง
น้ำเย็นได้ไหม
น้ำเย็นแต่ต้องน้ำแข็งสองก้อนข้างบนเย็นข้างล่างอุ่นเท่านั้น
ถ้าทำจริง
โอ้โห
เขาเป็นแบบนี้แล้ว ถามกันทีดิ
ถามอะไรหนูวะ ยังงงอยู่เลย ก็ล้างเย็นทั้งหมดอุ่นอะไรวะงง
เมาเมาดีเมาเมาให้มันเวอร์ไป
เออ
ปกติคืออี
เออความแบบพอเขาไปทำจมูกพุ่งมากของเขาเนี่ย
เออ
เขามีความเยอะอะไรมั่งที่เขารู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือความเปลี่ยนไปของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คืออีนี่เขาเป็นคนชอบล้อคนอื่นเรื่องผม
เออเออ ใช่เพราะเขาชอบบอกคนนู้นคนนี้เขาผมน้อย
ใช่ผมน้อย
เออ
แต่จริงๆกูเคยเห็นผมเขาจริงเขาไปเข้าร้านทำผมอ่ะ
อันนี้คือห่างม้าเยแคร์นะ
มึงกล้าเรียกห่างมาเหรอ
อ่ะ
เยแคร์มันห่างมาเท่านี้
โพนีเทล ponytail
คนนี้เทลเหรอ
มันห่างมามันรวบผมเสร็จมึงดูห่างมาดิ เด็กแค่นี้
ก็เข้าร้านทำผมร้านทำผมเขาไม่ใช้ไดนะเขาใช้ปาก
ปาก แห้ง
แห้ง
ปกติสระได 200เอแคร์70
แพงเลย
คนสระให้ตังค์เพิ่มด้วย
ว่า
ง่ายเกินลูกเอาเงินไปพี่ให้ขวัญกำลังใจขวัญหัว
ไม่คือมันบางขนาดไหนวะ
คือผมอะไม่ได้บางกะโหลกมันใหญ่
เอาหัวใหญ
อ๋อหัวใหญ่
ใช่่ หัวมันเท่านี้แล้วผมมันจะไปครอบไงให้หมดอ่ะเข้าใจป่ะแล้วปลูกผมข้างหน้ามาจากตรงนี้ก็ต้องขึ้นมาตรงนี้อีกตรงนี้ก็จะหายไปเรื่อยๆ
เออ เออเออ
ตีนถ้าแบบตีนผมปกติคนเราตีนผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตีนผมมันยุงนะ
นี่
ในจู
เขาปลูกตรงนี้ไง
ก็หัวใหญ่มากก็เขาไปไอ้ร้านทำผมต่างๆแล้วก็จะอบไอ้น้ำอบไม่ได้เครื่องยัดไม่ลง
จริงเหรอ
ต้องไปตั้งในตู้อบสมุนไพรอบผมเอา
สตรีม
ไม่แล้วเรา เคยบอกผมมันว่าผมมันน้อยป่ะแล้วเขาไปล้อคนอื่น
บอกแบบแหมมึงก็ไม่ต่างจากกูคือหนูก็ยังอ่ะก็ยังมีหน่อยเข้าใจปะ
เออ
อีเหี้ยนี่แค่เนี้ยเท่านี้อะเปียมายังไงอ่ะนี่
เออ อ่ะเห็น
ไม่แต่ว่าเขาก็ไม่แคร์เพราะว่าเขาไดฟลงฟลาได้เพราะว่าผมใหญ่ใหญ่มาก
เขาใส่วิกไง
เออ
เออแล้วก็ความเยอะของเขาพอเขาเป็นดาราดังแล้วเขามีรถประจำตำแหน่งกี่คัน
มีรถก็สองอะตอนนั้นมีสอง
สองละเออ
สองคัน
รถตู้หนึ่งแล้วก็เป็น
รถตู้หนึ่ง
BM ของเขาหนึ่ง
โอเค
เออ
คือเขาจะบอก
แล้วเอแคร์เขาขับรถเป็นไหม
ไม่เป็น
เพราะเขาก็ต้องมีคนขับรถ
เลิศ
มีคนขับรถแล้วเดี๋ยวนี้มีคนขับ
เออมีคนขับรถ
เอาเดี๋ยว
รถแล้วคือเด็กฝึกงานทั้งหมด15คน
พี่สาวนาง
ใช่เพราะว่าเดินตามขบวน
ใช่
เออ
มีสองเขาจะตั้งแถวเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนงานไอ้บวชอะ
อ่
เออ
สองแถวแรกจะถืออะไร
า
พัดลม
สองแถวต่อมา
แก้วน้ำ
สองแถวต่อมา
ถือโทรศัพท์ไว้ถ่ายคลิป
เออ
สองแถวต่อมา
ถือหาง
สเปนเออถือห่างชุด
ห่างชุด
หางชุด
แล้วอีกสองแถวสุดท้าย
สเปนฉีดผม
<laughs> แล้วปิดท้ายด้วยพี่ชายที่
หวีผมนิดนึง หวีให้มันคลายให้มันใหญ่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเดินกันอย่างนี้จริงนะ
ใช่
เออ
เออค่าข้าวเขาล่าสุดเขาบอกกูว่าแบบวันนี้เขาหมดกับค่าข้าวไปเยอะมาก
เหมือนเมียว่า
เออ
เย่
คน
ใช่
รถมึง
ปกติคือกินข้าวแบบว่ากับพี่กับน้องสองคนที่ไปทำงานก็
เอาไปเอาเรือไหม เรือรถ
เออ
เล็งๆสบายๆ
อืม
ให้ทายว่ามื้อหนึ่งวันหนึ่ง
รถใครมีใครอยู่หน้ารถเราไหม
เขาหมดค่าข้าวไปเท่าไหร่สามมื้อที่เขาเลี้ยงพนักงานด้วย
เอามากๆเวอร์ตีเวอร์ไว้ก่อนนะเพราะน่าจะเวอร์มาก
เออเออ
มีใครอยู่หน้ารถเราไหม
หรือว่า 5,000เนี่ยเยอะละสามมื้อ
อุ้ย หนูว่าประมาณ20,000เพราะว่า
ถูกต้องค่ะ
มีคนอยู่หน้ารถอีกคัน
เออใช่
จริงปะเนี่ย
จริง
แม่อันนี้รถใครบ้าง
รถฉัน
รถค่ะ
รถเป้ยกับ
เลื่อนรถเป้ยกับมันมีรถหนูคันนึงอ่ะ
เลื่อน
อันนั้น
เขาให้เลื่อนอันนี้
คันนะ
รถหน้าสุดของฉัน
เออเหมือนให้เลื่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวไปเรื่อง
ไปแยก
เออแยกเลยก็ได้ไป
แยกแยก
กลับไปก็ได้ปะ
กลับเลยเนาะ
เออไป